โว้ย ทำไมเกมมันทำมาให้กดไม่โดน ฟอร์เรนยังไม่มีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า สิบสอง คูปองนี้เราจะได้อะไร กดทำการหมุนไปนะคะ หนึ่งครั้งเราจะได้ อ่า ได้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจรสกินถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันอีกแล้วนะ เป็นการันตีนะคะ สกินถาวรทุกครั้งในการสุ่ม สิบสอง คูปองนะคะ หากได้รับสกินที่มีแล้วก็จะได้รับเพชรแทน กิจกรรมนะมาแค่ สาม วันเองตั้งแต่วันที่ สิบ นะคะ จนถึงวันที่ สิบสาม นี้เท่านั้น เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันดีกว่าว่าร้านค้าพเนจรเนี่ย สิบสอง คูปองจะได้สกินอะไรนะ จะได้สกินตัวที่เราไม่มีหรือว่ามีแล้ว เออ กดคลิกมาตรงร้านค้านะคะ ก็จะเจอกับร้านค้าพิเศษ ก็จะเจอกับร้านค้าพเนจรตรงนี้เลย เดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น ที วี เจ็ด เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะ สำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ รูนครบ แรงคอนสกินแลสวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลยเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะก็คือ อ่า ครั้งแรกนะคะจะเป็น สิบสอง ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า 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 ร้อยสี่เก้า ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า สองสี่เก้า นะคะ สามสี่เก้า สามเก้าเก้า นะ ก็จะเป็นการันตีสกินถาวรทั้งกระดาน เดี๋ยวจะรวมราคาหมดกระดานไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ คือเสียงเราอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลกๆไปนิดหน่อย เพราะว่าเราก็เจ็บคอนะคะทุกคน อ่า ก็จะมีเดี๋ยวเราดูตัวสกินนี้ก่อน สกินตัววอลค่ะ แล้วก็มีแล้วว่า อ่า แพนด้าก็มี อ่า อันนี้ก็มีแล้ว คือมีไปเกือบหมดแล้วนะคะ ตึ๊ด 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 อ่า มานะคะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยที่เรายังไม่มี เราคิดว่าจะเป็นตัว ลาวิว เอ้า มันกด เรากดลาวิวนะ เข้าแก๊กเฉย มากดนี้อ่า ลาวิลนะคะ เราก็ยังไม่มีอ่าเอ้ยมาดี อันนี้ตัวไบรท์ก็มีละ แล้วกดเทลนะ เทลก็มีแล้วนะคะ ฟอเรนนะ ฟอเรน น้องอ้อยก็มีแล้ว รู้เราเราจะกดฟอเรนโว้ย ทำไมเกมมันทำมาให้กดไม่โดน ฟอเรนยังไม่มีนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า สิบสอง คูปองนี้เราจะได้อะไร กดทำการหมุนไปนะคะ หนึ่งครั้งเราจะได้ อ่า ได้ได้ได้ เฮ้ย ได้ร้อยเพชรนะคะ ก็จะเป็นสกินตัวเตี่ยวเซียนซึ่งหมดเกือบหมดกระดานเนี่ย เรามีสกินเกือบหมดอยู่แล้วนะ ยังมีอีกแค่แบบ สองสาม ตัวนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสุ่มรีวิวกิจกรรมอะไรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ สำหรับใครที่อยากไปสุ่มตามนะคะ ก็ถือว่าสำเรามันว่าเราคิดว่ากิจกรรมเนี้ยมันเหมาะสำหรับ ไอ ดี ที่ไม่มีอะไรเลยอะทุกคนเก็ตไหม ไอ ไอ ดี ที่ว่างเปล่าอะ แล้วคือแบบยังไงล่ะ ไอ ดี ที่ว่างเปล่าใช่ไหม แล้วก็จะเป็นแบบอันเนี้ย เอ่อ ไอ ดี ที่ยังไม่มีตัวอะไรเลยอะ แล้วไปสุ่มแล้วก็แบบได้อย่างเงี้ย คือคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเรามารวมกันดีกว่าว่าหมดกระดานเนี่ยจะราคากี่คูปองนะคะ ราคาหมดกระดานนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คูปอง ถามว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เนี่ย ได้สกินแบบ เออ เดี๋ยวกันนะ สาม อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้ สิบสอง สกินนี่ถือว่าคุ้มไหมนะคะทุกคน ก็ถือว่า เอ่อ ไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าบางสกินอะมันแจกฟรี แล้วก็มันมาแบบกิจกรรมแบบแค่เติมคูปองมันก็ได้แล้ว มันแจกฟรีนะคะ แต่ถ้าสุ่มขำๆสำหรับใครที่ยังไม่มีสกินทั้งหมดกระดานเนี่ย และได้ตัวหนึ่งอะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ ก็ลองกันไปสุ่มแล้วก็ไปเล่นดูนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ